ทีนี้คำถามมีอยู่ว่า ผู้ชายสามารถเจาะรูหูเพื่อใส่ต่างหูได้หรือไม่ครับผมอาจารย์
ครับ ในเรื่องการเจาะรูหูเนี่ยนะครับ อันที่จริงหลักการเดิมก็ไม่ไปสนับสนุนอยู่แล้ว แต่เพศหญิงเนี่ย เป็นที่อนุโลมให้ อันเนื่องจากความจำเป็นให้แก่หญิงในการประดับประดาร่างกายของนาง เพราะงั้น นักวิชาการหรือบรรดาอุลามะ ได้ กล่าวเอาไว้ในตำราของ บรรดาอุลามะว่า หญิงเนี่ยอนุญาตให้ทำการเจาะหูได้ ในการที่จะใส่ต่างหู เพราะ การประดับประดามันเป็นตอบิอัตของเพศหญิง ส่วนเพศชายเนี่ย ถ้า ตามหลักฐานที่ชัดเจนแล้ว ไม่อนุญาตให้ทำการเจาะหู หนึ่งเป็นการทำร้ายร่างกาย ทำให้เจ็บถือว่ามีบาป ประการที่สอง ถือว่าเป็นการตะชับบุ เป็นการเลียนแบบ เพศหญิง ไอการเลียนแบบอย่างเนี้ยอาจารย์ดาวูด
ครับผม
เป็นละนะนบีสาปแช่ง คำว่านบีสาปแช่งก็เหมือนอัลลอฮฺตะอาลาสาปแช่ง เพราะงั้นคนที่เจาะหัวเลิกเถอะ ถึงอาจจะมีบางคนว่าได้เช่น คนที่อยู่ตามเผ่า ที่ผู้ชายเขานิยมเจาะหูกัน แต่บ้านเราหรือคนทั่วๆไปของชาวโลกเนี่ย จะเป็นที่รู้กัน ว่าการเจาะหูเนี่ย เพื่อเป็นการใส่ต่างหูของเพศหญิง ถ้าผู้ชายทำการเจาะหู ก็เป็นการเลียนแบบผู้หญิงเพราะนบีสาปแช่ง ชายที่เลียนแบบผู้หญิง หญิงที่เลียนแบบผู้ชาย มีเรื่องหนึ่งผมให้เป็นข้อคิดนะครับ ใน การประดับของเพศหญิงเนี่ยอาภรณ์เพศหญิง เป็นที่รู้กัน เช่นหญิงบ้านเรานุ่งกระโปรง หญิงบ้านเรานุ่งผ้าปาเตะ ผู้ชายเอากระโปรงมานุ่ง เอาปาเตะมานุ่งอันนั้นเรียกว่าเลียนแบบก็ถือว่าฮารอม แต่ปัจจุบันนี้ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือว่า ผมไม่ฮุกกลมนะ หญิงบางคนเนี่ยเอาผ้าสารบัญมาทำฮิญาบ เอาผ้าสารบัญมาทำฮิญาบเป็นแฟชั่น หรือชายบางคน เอาผ้า คลุมฮิญาบของผู้หญิงมาพันเป็นสารบัญ อันนี้ก็ให้ไปคิดดูว่าเป็นการเลียนแบบหรือเปล่า เพราะเครื่องประดับของเพศหญิงน่ะผู้ชายมาใช้ไม่ได้ อาภรณ์ของเพศชายผู้หญิงจะมาสวมใส่ก็ไม่ได้เช่นเดียวกันครับผม
ครับผมมาชาอัลลอฮ์นะครับพี่น้องซึ่งเป็นการตอบที่ชัดเจนที่สุดนะครับ ท่านอาจารย์ได้บอกว่าการที่สวม ผู้ชายเจาะหูใส่ต่างหูเนี่ย เป็นการเลียนแบบ สุภาพสตรี ซึ่งนบีละนะนบีสาปแช่งแต่ตรงนี้เนี่ยนะครับแปลว่าไม่อนุญาต